สวัสดีครับอยู่กับ Toyota Yaris Cross ตัวใหม่นะครับ คันนี้มีกล้องรอบคันมาจากโรงงานนะครับ ติดจอ นะครับ 10 นิ้ว นะครับ จอบางนะครับ ใกล้เคียงของเดิมนะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยนี่ ทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับ กดดูกล้องนะครับนี่ปุ่มดูกล้องครับ นี่เลี้ยวปกติทุกอย่างนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมฮะ พอใส่เกียร์ถอย นะครับ หมุนพวงมาลัยนะนอกจากหมุนพวงมาลัยได้อีกแล้วนะครับก็ยังกดดูกล้องได้ตรงนี้อีกนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ขึ้นเกียร์ไป โอเคทุกอย่างทำงานปกติ ตัวนี้จอ Android ก็ยี่ห้อเพนเซนนะครับ นี่ โอเคครับ